กัมมโนกัฏฐาโน กัมมะปัจเจกพุทโธ พุทธังทั่วจักรวาลัง ธัมมังทั่วจักรวาลัง สังฆังทั่วจักรวาลัง อโหสิกรรมัง ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการสวดพระพุทธมนต์ พระพุทธคุณนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ไม่ว่าจะอยู่ภพใด หรือภูมิใด ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ ท่านที่มีความทุกข์ ขอให้ได้พ้นจากทุกข์ ท่านที่มีความสุข ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป เมื่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ได้รับกุศลผลบุญ ที่ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศให้นี้แล้ว โปรดอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ให้ให้ถึงซึ่งความเป็นผู้พ้นทุกข์ ด้วยอำนาจบุญที่อุทิศนี้ด้วยเทอญ